รพัฒน์คะเชิญค่ะ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณศาลาอ่างแก้วภายในมหาวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่นะครับซึ่งจุดนี้นะครับมีทั้งหมดสี่หน่วยเลือกตั้งด้วยกันซึ่งคาดว่าจะมีผู้มาใช้สิทธิ์มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับ อยากพาคุณผู้ชมมาดูภาพบรรยากาศสดๆนะครับในบริเวณนี้ซึ่งตั้งแต่เช้านะครับมีประชาชนนักศึกษารวมถึงบุคลากรในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเดินทางมาใช้สิทธิ์ออกเสียงกันตั้งแต่ช่วงเช้านะครับ ซึ่งจุดนี้ครับมีผู้มาใช้สิทธิ์มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนทำให้เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งนะครับต้องเตรียมความพร้อมกันเป็นอย่างดีตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของวันนี้ครับ อยากพาคุณผู้ชมมาดูภาพตอนที่เจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งบริเวณศาลาอ่างแก้วภายในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ที่กำลังเร่งดำเนินการจัดเตรียมสถานที่และตรวจสอบความเรียบร้อยของอุปกรณ์การเลือกตั้งอย่างขมักเขม้นทั้งการจัดวางหีบบัตรเลือกตั้งการติดตั้งคูหาลงคะแนนรวมถึงการตรวจสอบบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ปิดประกาศไว้บริเวณหน้าหน่วยนะครับ สำหรับจุดเลือกตั้งแห่งนี้เป็นหน่วยเลือกตั้งที่คาดการณ์ว่าจะมีประชาชนโดยเฉพาะกลุ่มคนรุ่นใหม่นักศึกษา เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันเป็นจำนวนมากตลอดทั้งวันทำให้เจ้าหน้าที่ต้องให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการพื้นที่นะครับและอำนวยความสะดวก ในขณะที่กลุ่มอาสาสังเกตการเลือกตั้งและออกเสียงประชามติหรือกลุ่มโหวตหกสองนะครับเปิดเผยว่าตั้งเป้าไว้หน่วยละสามคนนะครับหรือประมาณ สามแสน คนเพื่อไปประจำการให้ครบประมาณ เก้าหมื่น หน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศในวันนี้ ด้านผู้ประสานงานเครือข่ายอาสาสังเกตการเลือกตั้งระบุว่าการปฏิบัติงานของกลุ่มอาสาสมัครจะเริ่มสังเกตการโดยละเอียดทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่การเปิดหีบเลือกตั้งช่วงการใช้สิทธิ์เปิดขออภัยครับปิดหีบเลือกตั้งการนับคะแนนไปจนถึงการรวบรวมคะแนนครับ
บางทีมันอาจจะมีรายชื่อผีโผล่ขึ้นมาในในทะเบียนบ้านของเราอะไรครับ หรือว่าอาจจะต้องไปดูหลังหลังการปิดหีบเนี่ยมันก็จะมีเอกสาร ที่เป็นตัวอักษรและ ตัวเลขของทางกกตเขาระบุไว้อะไรเงี้ยมันมีครบหรือเปล่า สมมุติจชหนึ่งจชสองจชสามอะไรครับมันก็จะมีมีระบุอยู่ในเอกสารเหล่านั้นมันก็จะว่าด้วย จำนวนผู้มีสิทธิ์ในหน่วยนี้ จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์หลังจากที่เขาปิดหีบแล้วเขาก็ต้องจะต้องนับนับว่าผู้มาใช้สิทธิ์เท่าไหร่อะไรเงี้ยครับบัตรดีบัตรเสียอะไรเท่าไหร่เงี้ยครับเราก็จะอาศัยการถ่ายรูปดู แล้วก็ส่งลงในระบบ
สำหรับการแบ่งเขตเลือกตั้งที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับแบ่งออกเป็นสิบเขตด้วยกันมีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมากกว่า หนึ่งล้านสามแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คนครับ ครับบรรยากาศณตอนนี้ในบริเวณศาลาอ่างแก้วที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ตอนนี้บรรยากาศก็เริ่มที่จะคึกคักแล้วนะครับมีประชาชนนักศึกษาบุคลากรต่างทยอยมาใช้สิทธิ์ออกเสียงกันตั้งแต่ช่วงเวลา แปดนาฬิกาที่ผ่านมาซึ่งคาดว่าจุดนี้จะคึกคักอีกทีก็น่าจะช่วงประมาณ สิบนาฬิกาครับ
ขอบคุณ